คุณหลอกลวงเย่อหยิ่งเพ้อเจ้อ ขี้โอ อวดดี และไม่ตั้งมั่น ย่อมไม่งอกงามในธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว ทุกขติในโลกนี้และโลกหน้า ล้วนมีอวิชชาเป็นราก มีอิจฉาและโลภเป็นลำต้น ผู้มีขันติ ชื่อว่านำประโยชน์มาให้ ทั้งแก่ตนทั้งแก่ผู้อื่น ผู้มีขันติ ชื่อว่าเป็นผู้ขึ้นสู่ทางไปสวรรค์ และนิพพาน เราจักอดทน ต่อคำเสียดสีของคนอื่น เหมือนพญาคชสารในสนามรบ ทนลูกศรที่ปล่อยออกไปจากคันธนู เพราะคนโดยมากมีสันดานชั่ว ใจเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเป็นใหญ่ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าคนเรามีใจชั่วเสียแล้ว การพูดการกระทำก็พลอยชั่วไปด้วย เพราะการพูดชั่วทำชั่วนั้น ทุกย่อมตามสนองเขา เหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโค เรือนที่มุงไม่ดี ฝนรั่วไหลเข้าไปได้ ใจที่ไม่ได้อบรม ราคะก็รั่วไหลเข้าครอบงำได้เช่นกัน อีกไม่นาน ร่างกายนี้จะปราศจากวิญญาณ ถูกทอดทิ้งทับถมแผ่นดิน เหมือนท่อนไม้อันหาประโยชน์มิได้ ใครจะครองแผ่นดินนี้ พร้อมทั้งยมโลกและเทวโลก ใครจะเลือกเฟ้นพระธรรมบท ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เหมือนนายมาลาการผู้ฉลาด เลือกเก็บดอกไม้ฉันนั้น เมื่อเกิดมาแล้ว จะต้องตายก็ควรสร้างบุญกุศลไว้ให้มาก เหมือนนายมาลาการร้อยพวงมาลัยเป็นจำนวนมากจากกองดอกไม้ฉันนั้น ถึงจะอยู่ใกล้บัณฑิตตลอดชีวิต คนโง่ก็หารู้พระธรรมไม่ เหมือนจะหวักไม่รู้รสแกงฉะนั้น ตลอดระยะเวลาที่บาปยังไม่ให้ผล คุณพาลสำคัญบาปเหมือนน้ำผึ้ง ต่อเมื่อมันให้ผลนั่นแหละ เขาย่อมได้รับทุกข์ กรรมชั่วที่ทำแล้ว ยังไม่ให้ผลทันทีทันใด เหมือนนมที่รีดใหม่ๆไม่กลายเป็นนมเปรี้ยวในทันที มันจะค่อยๆเผาผลาญผู้กระทำในภายหลัง เหมือนไฟไหม้แกลบฉันนั้น ขุนเขาไม่สะเทือนเพราะแรงลมฉันใด บัณฑิตก็ไม่หวั่นไหว เพราะนินทาหรือสรรเสริญฉันนั้น ปัญญาคือรัตนะของนรชน เมื่อมือไม่มีแผล บุคคลจะจับต้องยาพิษได้ ยาพิษนั้นไม่สามารถทำอันตรายได้ บาปก็ไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป ธุลีที่ตนซัดทวนลม ย่อมวกกลับมาหาผู้ซัดนั่นเอง อุปมาฉันใด บาปก็ย่อมตามสนองผู้โง่เขลา ซึ่งทำร้ายบุคคลที่ไม่ทำร้ายตอบผู้หมดจด ปราศจากกิเลสฉันนั้น สัตว์บางพวกกลับมาเกิดในโลกอีก พวกที่ทำบาปไปนรก พวกที่ทำดีไปสวรรค์ พวกที่หมดอาสวะกิเลสปรินิพพาน ความแก่และความตาย ไล่ต้อนอายุสัตว์ทั้งหลายไป เหมือนเด็กเลี้ยงโคถือท่อนไม้ คอยไล่ต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากินฉันนั้น ร่างกายนี้แก่ง่อมแล้ว เป็นรังของโรคแตกทำลายง่าย ร่างกายอันเปื่อยเน่านี้ จะแตกสลายไป เพราะชีวิต สิ้นสุดลงที่ความตาย เมื่อยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ไม่ทำตัวให้ดี และไม่หาทรัพย์ไว้ พอถึงวัยแก่เฒ่า พวกเขาย่อมนั่งซบเซา เหมือนนกกระเรียนแก่ จับเจ้าอยู่ริมสระที่ไร้ปลาฉันนั้น อย่าประพฤติสิ่งเลวทราม อย่าอยู่ด้วยความประมาท อย่ายึดถือความเห็นผิด อย่าทำตนเป็นคนรกโลก ลุกขึ้นเถิด อย่ามัวประมาทอยู่เลย จงประพฤติสุจริตธรรม เพราะผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งโลกนี้และโลกหน้า สูเจ้าทั้งหลายจงมาเถิด มาดูโลกอันวิจิตรพิสดาร เหมือนกับราชรถทรง ณที่นี้แหละเราคนโง่พากันหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เมื่อบาปยังไม่ส่งผล คนชั่วก็เห็นว่าเป็นของดี แต่เมื่อมันผลิผลเมื่อใด เมื่อนั้นแหละ เขาจึงรู้จักพิษสงของบาป